รีวิวการเดินทางจากสนามบินมาเก๊าไปที่จูไห่ประเทศจีนกันค่ะนุ่นจะนั่ง MRT นะคะ สถานีแอร์พอร์ตนะคะทุกคนไปลงที่สถานีโลตัสนะคะ แล้วจะเปลี่ยนขบวนไปที่เหิงฉิง อันนี้ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมเดี๋ยวจะขึ้นภาษาอังกฤษไว้ให้นะคะ อันนี้นุ่นก็คือซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนเราจะเดินไปที่ป้ายหมายเลข2นะคะ เพื่อลงไปรอรถไฟข้างล่างค่ะ หลังจากรถไฟมานะคะ ก็ขึ้นไปเลยจ้า พอถึงสถานีโลตัสแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ลงแล้วก็เดินลงไปชั้นล่างนะคะ จากนั้นก็เดินตามป้ายเลข3นี้ไปเลยนะคะ ทุกคนก็คือสถานีเหิงฉิงอะไรเนี่ยกลัวออกเสียงไม่ถูกเดี๋ยวขึ้นไว้ให้อีกทีนะคะ ระหว่างทางอ่ะมันจะมีป้ายเลข3อย่างเงี้ยให้ตลอดทางนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวหลง จากนั้นก็ขึ้นรถไฟมาพอถึงสถานีเหิงผิงนะคะ ทุกคนสุดสายแล้วเราก็เดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ส่วนจุดเมื่อกี้นี้นะคะ จะเป็นขาเข้านะทุกคนแต่เราต้องขึ้นไปอีกนะคะ เดินตามป้ายนี้ไปเลยจ้าอันนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายไปนะคะ พอถึงป้ายตรงนี้ จากนั้นก็เดินตรงไปนะคะ แล้วก็จะไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนเพื่อขึ้นไปข้างบนไปผ่านตม.อีกรอบหนึ่งนะทุกคนมันตอนที่เราจะผ่านตม.จะมีตม.มาเก๊าแล้วก็ตม.จีนนะคะ เขาจะนั่งแบบข้างกันเลยผ่านมาเก๊าเสร็จก็เข้าจีนได้เลยจ้า ก็คือสะดวกสบายมาก